สวัสดีครับ แฟนๆชาว เฟซบุ๊ก ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันวันที่ สิบหก ตรงกับวันพฤหัสบดี นะครับ วันที่ สิบหก วันดีวัน รวย วันความหวังแห่งชาตินะครับ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ ครับ ผมออกรถมา เมื่อตะกี้นี่นะครับ เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที นะครับ ผมออกรถมาเพิ่งจะวิ่งได้ไม่ถึง ห้าสิบ เมตรนะครับ ก็มีมอเตอร์ไซค์ท่านหนึ่งนะครับ เขาขับตามหลังมา ขับตามหลังมา ผมซึ่งขับมาก็ยังไม่ได้ เท้าก็ยังไม่ได้แตะคันเร่งเลยนะครับ รถก็ยังไม่ได้ เคลื่อนตัวอะไร ก็ขับมาตามหลังเขาก็บีบแตรกิ๊ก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  แล้วก็แจกผลไม้ให้ผมนะครับ ซึ่งเป็นผลไม้ที่ผม กินอยู่ประจำนะครับ แต่ไม่ชอบให้คนอื่นเอาให้นะฮะ เขาก็บอกว่า ขับรถชะลอชะลอหา อะไรเขาบอกอย่างนี้นะฮะ คุณขับรถชะลอชะลอหาอะไรทำอย่างนี้ทำไมไม่จอดเลยล่ะเขาบอก <laughs> ผมก็บอกว่า โทษทีโทษทีผมเพิ่งจะออกมาเนี่ย ผมบอกอย่างนี้ ผมเพิ่งจะออกมาเพิ่งจะขยับรถเลื่อนมานี่จะให้ผมเร็วไปถึงไหน นะครับ คุณขับ ช้าๆอย่างนี้ไม่จอดเลยเหรอจริงๆก็ไม่ได้ว่าพูดเพราะอย่างนี้นะฮะ เขาจะพูดแต่ผมไม่อยากพูดคำหยาบออกอากาศให้แฟนๆชาวเฟซบุ๊ก ฟังนะครับ นะครับ คิดเอาเองนะฮะ คือคนเรา อย่าคิดว่าตัวเองตัดสินใจอะไรถูกไปทุกๆอย่างนะครับ อย่าคิดว่าเขาจะชะลอกวน เท้าคุณเขาไม่ได้กวนหรอกครับ ผมเพิ่งจะขับรถออกมาถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ตามผมหลังมาเมื่อเช้านี้นะ นะครับถ้าไม่ถูกใจก็ขออภัยด้วยนะฮะ คนเราทำมาหากินกัน ทุกคนก็ แต่ตอนผมขับรถออกมานะผมมองว่าไม่มีรถอะไรแล้วผมจึงไม่ได้เร่งไม่ได้รีบอะไร นะครับแต่เขาคงจะมาเร็วมา เขาคงจะรีบนะครับ คงจะรีบ ก็เลย ไม่พอใจเขานะครับ นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่า ใช้รถใช้ถนน ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งผลสุดท้ายก็ อาจจะได้ไปนอน ที่โรงนะครับถ้าพลาดฟังอาจจะได้ไปนอนที่โรงไม่โรงใดก็โรงหนึ่งนะครับไม่โรงพยาบาลก็ หรือจะได้ไปโรงพัก ขณะก่อนนั้นก็ อาจจะได้ไป ลงอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ฝากถึงบิดามารดอนเขาด้วยนะครับว่า อบรมลูกเต้าลูกหลานให้ดี อย่าไปให้ไปละลานชาวบ้านเขา การที่ว่าคุณเก่งนี่ไม่ใช่หมายความว่าถ้าคุณเก่งคุณชนะเขาแล้วคุณจะเป็นฮีโร่คุณจะเป็นสุภาพบุรุษ วันไหนที่คุณไปเจอคนที่เขาแข็งเขากระด้าง เขาไม่ยอมคน มันจะเกิดเรื่องแต่ผมก็ไม่ได้ว่าจะยอมคนไปทุกเรื่องนะครับแต่ตอนเช้าผมก็ไม่อยากจะพูดแรงพูดมากนะครับ ผมก็ขอขอโทษขอโทษโทษทีโทษที ไปเถอะไปเถอะบอกงี้ผมไม่ได้มีอะไรไม่ได้เจตนาไป ไปกวนใครผมว่างี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงเขาเขาก็ ไปนะครับเขาคงจะ บุคคลท่านนี้นะครับผมว่าน่าจะมีปัญหากับแท็กซี่ เคยฝังใจกับแท็กซี่คันใดคันหนึ่งมาแล้วก็ถ้าเจอคันไหนที่ว่า ไม่สบอารมณ์เขาเขาก็จะเกิดประมาณนี้ผมเจอบ่อยครับขับแท็กซี่เจอกับมอเตอร์ไซค์ที่ว่า เราก็มองเราเอ๊ะเราไปขับรถ กวน เบื้องล่างใครหนอทำไมเรากลับมาดีๆเราถึงมาหาเรื่องเราอะไร ก็มีนะครับเยอะเจอเยอะครับ แต่ผมก็ไม่สนใจเขาหรอกว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเราก็ทำมาหากินของเรา นะครับ ไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายกับ ชีวิตใครชีวิตมันต่างคนต่างทำมากินเราทำชีวิตเราให้ดีก็พอนะครับ ไม่ต้องไปสนใจชาวบ้านชาวเมืองเขา ถ้าเขาไม่ได้มา ชนมาสะกิดมาอะไรเราเราก็ไปไปไม่ต้องไป วุ่นวายไม่ต้องไปใส่ความกันนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่ ทำกับไม่ ถูกใจท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ถูกใจขออภัยถ้า <laughs> ไม่ถูกใจขออภัยถ้าถูกใจขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับสวัสดีครับ